สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาคุยเรื่องฟุตบอล พรีเมียร์ลีก
ใช่ไหมครับ
คืนนี้นะครับ ก็ มี คู่ วันนี้ก็เป็นคู่ที่น่าจะเป็น คู่บิ๊กแมตช์ก็เป็นลิเวอร์พูลกับสเปอร์
ใช่แล้วครับ
สัตว์ปีก หงส์แดงเจอกับไก่ เดือยทองนะครับ
ใช่ นะครับ
อืม น้องเค้ก ระหว่างลิเวอร์พูลสเปอร์น้องเค้กผล คาดการณ์ว่าน่าจะ ลิเวอร์พูลหรือสเปอร์จะชนะ
ลิเวอร์พูลอยู่แล้วครับ
ลิเวอร์พูลอยู่แล้วโอ้โห น่าจะประมาณสักกี่ลูก
ห้าลูก
โอ้น้องเค้กให้ห้าลูกเลยโอ้ชนะวันนี้นะ คืนนี้เราก็จะขึ้นเป็นที่หนึ่งหนาวไปจนถึงวัน พรุ่งนี้เลยอืม
ใช่แล้วครับ
ถ้าเจอสเปอร์ก็ น่าจะ ชนะสักลูกสองลูกก็พอแล้วเอาเอาแค่ชนะก็พอแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
อืม คู่ บิ๊กแมตช์ก็จะเตะ ตอน ตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่ดึกเลยนี่แล้วคู่หนึ่งคู่ห้าทุ่มแล้วคู่แมนยูล่ะแมนยูกับไบรตัน แมนยูไปเยือนไบรตัน ผลน่าจะเป็นยังไงครับ
อืม
แมนยูหรือไบรตันดี อ๋อแต่ไม่ไม่ละคู่นี้ไม่มีผล นะนะครับ
ใช่
อืมไว้ดูตื่นมาดูคู่ดึกดีกว่า ครับลิเวอร์พูลเนาะ
ครับ